โอ้ยนี่มันหรือว่า งานขายโดจินชิงั้นเหรอ ขอโทษที่เรียกออกมากระทันหันนะจ๊ะ พอดีงานนี้เป็นงานแรกเลยไม่ค่อยกล้าเข้านะจ๊ะ ใครอะโถฉันเอง ฉันเองไง มิยงนะ ตอนที่ หกสิบแปด มาฮิโร่กับโลกแห่งงานอดิเรก เป็นงานที่จัดขึ้นเฉพาะสายยูริเลยนะ อยากลองมาดูสักครั้งนะ ชอบแบบนี้จริงๆนะมิโยจัง คิดว่าไมโรจังคงเข้าใจดีนะ เข้าใจแหละ ฉันก็มาครั้งนี้ครั้งแรกเลยล่ะ โอ้ หมดนี่คือยูริเหรอ นี่นี่รีบไปดูรอบงานกันเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าวิ่งสิ สับสนจังเลยเนาะ น่าจะไปทางนั้นนะ ว้าสุดยอดเลยล่ะ ขอเล่มหนึ่งค่ะ ได้เลยค่ะ ไปทางนั้นต่อนะ อารมณ์ดีจังเลยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ ดูไม่ได้นะ อายุไม่ถึงสิบแปดห้ามดูนะ เอ๊ะ ฟ้า ผู้คนเร่าร้อนเต็มไปหมดเลย ซื้อของมาเยอะเชียวนะ ลองจิ้นดูแล้วงดงามมากเลยล่ะ ฉันเขียนบ้างดีไหมนะ อ๋อ ใช้ได้เลยนี่นะ เอ๊ะ ดูนั่นสิ ดูนั่นสิ ไหนอ่ะ ว้าว ปุนิคิวร่า สุดยอดอย่างแท้จริงเลยล่ะ ฝั่งนั้นน่าจะเป็นเขตคอสเพลย์นะ เอ๊ะ มีเขตแบบนั้นด้วยเหรอ ไหนๆก็มาแล้วไปดูกันเถอะ เห็นด้วย ว้าย เอ๊ะไข่มีขาเหรอ ทุกคนกำลังสนุกแหละ เหมือนปลดปล่อยอีกตัวตน พอเข้าใจอยู่นะ พูดไปก็คล้ายกับเราเลยแหละ อ๊ะ นั่นคือ แม่มดคันไทเลิฟมาสเตอร์ คุณสายะอนิเมะที่มาฮิโร่ชอบคคือว่าขอถ่ายรูปได้ไหมคะ ได้ค่ะ เชิญเลยจ้า คุณโอยามะ คุณโมโรซากิ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันนะ อาจารย์โมริ เอ๊ะ คุ้นๆจังเลยค่ะ ว้าย แหงอยู่แล้วก็อนิเมะเขาดังนี่นะ อ๋อ ว้า เออขอท่าโพสหน่อยค่ะ เออค่ะ ยังไม่รู้กันสินะ งั้นก็ปฏิเสธไม่ได้ล่ะ โย่โซโร่ ว้าว ขอบคุณมากค่ะ ยินดีค่ะ เจอของดีเข้าให้แล้วล่ะ ยังรู้สึกสงสัยอยู่ดี วันนี้ขอบคุณที่มาด้วยกันนะ ไม่หรอกทางนี้ก็เช่นกัน ได้ดูคอสเพลย์ด้วยสิ ใช่ใช่ครั้งหน้าลองดูไหม เดี๋ยวตัดชุดให้นะ พอเห็นแล้วคิดต้นฉบับออกเลยล่ะ ครีเอทีฟจังเลยนะ มิยอจังจะลองไปก็ได้นะ ไม่ไหวหรอก เอ๊ะ วันอาทิตย์ไปเที่ยวด้วยกันสองคนเหรอ โกงอ่ะไม่เรียกกันเลยอ่ะ ขอโทษนะ เอาหน้าเอาหน้า เดี๋ยวเอารูปให้ดูนะ ดูสิ เลิฟมาร์ทคุณซายะ เอ๊ะ ไม่ค่อยรู้จักอนิเมะด้วยสิ แต่ก็น่ารัก เอ๊ะเอ๊ะ คนนั้นเหมือนเคยเห็นที่ไหนโมมิจิก็รู้สึกใช่ไหม จะเริ่มโฮมรูมแล้วนะคะ เออ เหมือนกันอยู่แฮะ อาจารย์คะ ว้าย อะไรเหรอคุณโอยามะ รู้จักเลิฟมาสไหมคะ เอ๊ะ เออเออเออเก็บเป็นความลับให้หน่อยนะคะ เอ๊ะ ไปโรได้กลุ่มความลับที่ไม่จำเป็นเพิ่มอีกหนึ่ง ติดตามตอนต่อไปนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไป ก่อนที่จะดูตอนต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ จ้า